สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะจะชวนเพื่อนๆค่ะมาทอดข้าวแต๋นรับประทานด้วยกันนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นข้าวแต๋นน้ำดอกดินนะคะ ที่เราทำเอาไว้ค่ะเพื่อนๆ สีสวยมากๆเลยนะคะ ข้าวแต๋นของเรามีส่วนผสมของดอกดินค่ะ ดอกดินนะคะที่จะเกิดในช่วงฤดูฝนนะคะ แค่ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ สีสวยมากๆเลยอะค่ะ เราทอดรับประทานไปแล้วรอบนึงนะคะ แต่ยังทอดไม่หมด วันนี้ก็เลยจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทอดข้าวแต๋นรับประทานด้วยกัน และวันนี้นะคะเราก็จะสาธิตนะคะ วิธีการทำน้ำเชื่อมนะคะ ราดข้าวแต๋นแบบง่ายๆนะคะ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยค่ะ มีส่วนผสมแค่ไม่กี่อย่างแล้วก็ขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยากเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะส่วนผสมนะคะที่เราจะใช้ทำน้ำเชื่อมนะคะราดข้าวแต๋นของเรา ก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวนะคะเพื่อนๆ น้ำตาลทรายขาวหรือน้ำตาลทรายแดงก็ได้นะคะ น้ำเปล่าค่ะ แล้วก็เกลือป่นนะคะเพื่อนๆ แค่นี้เองนะคะ ส่วนผสมนะคะที่เราจะใช้ทำน้ำเชื่อมราดข้าวแต๋นของเรา เดี๋ยวไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำของเรากันนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปทอดข้าวแต๋นนะคะ ให้เสร็จก่อนนะคะ หลังจากที่เราทอดข้าวแต๋นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ เนี่ยค่ะข้าวแต๋นของเราที่ทอดเสร็จแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าข้าวของเรานะคะ พองทุกเม็ดเลยนะคะเพื่อนๆ เคล็ดลับการทำของเรานะคะ ก็คือตอนที่เรานำข้าวไปขึ้นพิมพ์อะค่ะ เราจะไม่กดข้าวแน่นจนเกินไปนะคะ เพราะถ้าเรากดข้าวแน่นจนเกินไป ข้าวของเราจะไม่ค่อยพองค่ะ พักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำในส่วนของน้ำเชื่อมกันก่อน เนี่ยค่ะ ส่วนผสมนะคะ เราก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เราจะใช้น้ำตาลมะพร้าวสองช้อนนะคะ น้ำตาลทรายขาวหรือน้ำตาลทรายแดงหนึ่งช้อน สองต่อหนึ่งนะคะเพื่อนๆ น้ำตาลมะพร้าวสองช้อน น้ำตาลทรายขาวหรือน้ำตาลทรายแดงหนึ่งช้อนค่ะ น้ำเปล่านะคะจำนวนหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือป่นแค่ปลายช้อนชานะคะ นำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ผสมรวมกันแล้วก็นำไปตั้งไฟ เคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆอะค่ะ เช็คดูน้ำเชื่อมของเรานะคะ เป็นระยะ ห้ามใช้ไฟแรงนะคะ เพราะถ้าเราใช้ไฟ แรงอะค่ะ จะทำให้น้ำตาลของเรานะคะไหม้ เราจะใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ เช็คดูเป็นระยะนะคะ ว่าน้ำเชื่อมของเราอะค่ะ ได้ที่หรือยัง ลักษณะของน้ำเชื่อมที่ได้แล้วได้ที่แล้วนะคะ เขาจะมีความข้นแล้วก็หนืดนะคะเพื่อนๆ แบบนี้ใกล้ได้ที่แล้วนะคะ อีกแป๊บนึงก็ใช้ได้แล้วค่ะ นี่นะคะ แบบนี้นะคะคือใช้ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ ข้นหนืดแบบนี้นะคะ เมื่อน้ำเชื่อมได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะนำมาใส่ในข้าวแต๋นที่เราได้ทอดเตรียมเอาไว้นะคะ ชอบหวานมากเราก็ใส่มาก ถ้าไม่ชอบหวานเราก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เนี่ยค่ะ ทำลักษณะแบบนี้นะคะ ใส่วนไปเรื่อยๆค่ะ น้ำเชื่อมนะคะที่เราใส่ไปในข้าวแต๋นนะคะ เมื่อเย็นตัวลงนะคะ เขาจะตกผลึกเป็นน้ำตาล จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ คือน้ำเชื่อมที่เราใส่เข้าไป เขาแห้งแล้วนะคะ ก็จะตกผลึกเป็นน้ำตาลแบบนี้ วันนี้อาจจะใส่ได้ไม่ค่อยสวยนะคะ ใส่น้ำเชื่อมได้ไม่ค่อยสวย เพราะว่าถ่ายคลิปไปด้วยแล้วก็ ใส่ไปด้วยนะคะ ก็เลยจะไม่ค่อยสวย แต่รับประกันความอร่อยแน่นอนค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ คือข้าวแต๋นน้ำดอกดินของเราแล้วก็วิธีการทำน้ำเชื่อมนะคะ ราดข้าวแต๋นแบบง่ายๆ ในแบบวิธีของเรานะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะทำกินกันภายในครัวเรือนนะคะ หรืออาจจะต่อยอดนะคะ ในเชิงค้าขายก็ได้นะคะ ข้าวแต๋นแถวบ้านของเราขายดีมากๆเลยนะคะ ค่ะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็เติมกำลังใจให้กัน เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ